กิจกรรมทำร่วมกันนะครับ มีสุขภาพจิตสุขภาพใจที่ดีขึ้นกว่าเดิม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ เสียงนี้เป็นเสียงของพรรคประชาชนอดีตพรรคก้าวไกลนะครับ สวัสดีคุณพี่รปภหน้าพิพิธภัณฑ์นะครับ ขอโอกาสให้กับพรรคประชาชนด้วย สวัสดีนะครับ สวัสดีร้านค้า ร้านน้ำอ้อยนะครับ ขายส้มด้วยนะครับ ขอโอกาสให้กับพรรคส้มๆด้วยนะ สวัสดีทุกท่านหน้าโรงเรียนวัดท่าเรือ
แพรเบอร์2เนี่ยนะ
นายกเบอร์3สจเบอร์2นายกเบอร์3สจเบอร์2นายกเบอร์3สจเบอร์2สวัสดีบริษัทนะครับ เลือกพรรคประชาชนเข้าไปทำให้ระยองเจริญรุ่งเรืองกว่าเดิม สวัสดีรจนาเภสัช2นะครับ มีเขียนไว้แบบนี้ก็แน่นอนครับเข้าคูหากาเบอร์2ให้กับสจของพรรคประชาชนในพื้นที่นี้ สวัสดีนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับพรรคประชาชนมาทักทาย สวัสดีนะครับ คุณพี่ที่ใส่เสื้อแบบนี้เลือกพรรคเราแน่นอน